มาสร้างปรากฏการณ์ The Expert ปลุกฝัน
กลับมาต่อกันนะครับกับรายการ The Expert ปรากฏการณ์ปลุกฝันนะครับจากช่วงที่แล้วน้องออลลี่ของเราได้รับความช่วยเหลือจากทั้ง The Expert คุณปลานะครับแล้วก็คุณเอ๊ะ The Experience ของเรานะฮะก็คือออกไปตระเวนหาทำเลกัน เพราะอย่างที่บอกว่ากลุ่มเป้าหมายนี่ชัดเจนมากๆนะครับผมซึ่งทำเลเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า place นะครับผมสถานที่นั่นเอง มันตรงกับคอนเซปต์ที่สำคัญมากๆของการทำธุรกิจอย่างหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า 4P
4P
4P นี้มีproduct place price promotion เริ่มจากตัวผลิตภัณฑ์เอง อันนี้คืออาหารเม็กซิกันใช่ไหมฮะ
ฮะ
place ทำเลprice ราคา promotion การอะไรเขาเรียกอะไรอะส่งเสริมการ
การตลาด
การส่งเสริมการตลาด
ตลาดอะไรพวกนี้นะฮะ คิดว่ายังไงบ้างครับ ดูนะตอนนี้แล้วทำเลมันสำคัญชะไหนครับ
สำหรับร้านอาหารเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเรื่องรอง
ครับ
กับรสชาติอาหารนะฮะแต่ว่าคือถ้าในธุรกิจทั่วๆไปทำเลเป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ
ไม่งั้นคนจีนคงไม่มาเน้นกันเรื่องฮวงจุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ใช่ไหมเพราะว่ามันก็คือฮวงจุ้ยก็คือฮวงจุ้ยทำยังไงคือเราจะไปอยู่ในทำเลที่มีคนผ่านเยอะๆ
ครับ ครับ
แล้วรับกระแสพลังของคนจีนเขาได้เราก็จะได้รวยนะฮะก็คือทำเลต้องดี
อืม โอเค
นะฮะ
แต่เอ๊ะขอเถียงนิดนึงเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่านี่คนไม่เคยทำจริงนะนี่คนทำจริงแล้ว
ไม่ไม่ไม่
ยังไงต่อ
คือ สมมุติว่าเราเป็นร้านใหม่นะคะคือเอว่าถ้าเป็นร้านเก่าที่
ครับ
ครับ
รุ่นคุณปู่คุณย่าทำกันมา แล้วเรามีลูกค้าติดแล้วเนี่ยเราอยู่ตรงไหนก็ได้แต่ถ้าเรายังไม่มีแบรนด์อ่ะคนยังไม่รู้จักเลยอ่ะแล้วเราเปิดร้านอาหารอร่อยมากเลย
อืม อืม
แต่อยู่ท้ายซอยอ่ะ
ครับผม
อืม
ไม่เคยมีใครเข้ามาเจออย่างเงี้ย
อืม
เราเกิดไม่ได้นะคะ คือถ้าเป็นร้านใหม่นะเอ๊มองว่า location สำคัญมาก
อืม
โอเค ก็มีความเห็นที่แตกต่างกันไป
แตกต่างกัน
อาหารเม็กซิกันเนี่ยไม่ได้เปิดกว้างในบ้านเราขนาดนั้น เพราะฉะนั้นการเจาะกลุ่มเป้าหมายที่คนที่น่าจะกินอาหารเม็กซิกันอยู่เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับว่าน้องออลลี่จะเจออุปสรรคอะไรเพิ่มเติมอีกครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะน้องออลลี่อันนี้พี่ปานะคะ
สวัสดีครับ
ปาได้ไปสอบถามราคาค่าเช่ามาให้แล้วอะค่ะอยู่ที่เดือนละ15,000 บาท
อ่าครับ
แต่ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องจ่ายมัดจำให้เขาด้วย6 เดือนพี่ปาคำนวณออกมาแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ90,000 บาทน้องออลลี่มีเงินเก็บอยู่ส่วนหนึ่งอยู่แล้ว200,000แต่พี่ปาไม่แนะนำให้เอาดึง90,000ออกจาก200,000ตรงนี้อะค่ะเดี๋ยวมันจะไม่พอในส่วนของการตกแต่งร้านพี่ปาก็เลยอยากให้น้องออลลี่เนี่ยหาช่องทางหาเงินมาเพิ่มตรงนี้เนี่ยค่ะน้องออลลี่พอมีช่องทางหาเงินตรงนี้มาเพิ่มไหม
ได้ได้ก็เดี๋ยวผมจะรีบหาเร็วที่สุดแล้วกันเนาะ เพราะผมก็อยากได้ผมอยากได้
สิ่งที่ออลลี่ต้องทำคือการเพิ่มรายได้ ซึ่งทางออกของออลลี่อยู่ที่นี่เต็นท์รถมือสองย่านสุขาภิบาล 3 ของพี่นุ พี่ชายคนโต ออลลี่มาปรึกษาพี่นุเรื่องของงานพิเศษทำซึ่งพี่นุก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือออลลี่เป็นอย่างดี
สวัสดีพี่นุ
ถ้าออลลี่ขายได้ คันไหนที่ราคาไม่เกิน300,000พี่นุให้5,000
โอเค
แต่ถ้าคันไหนที่ราคาเกิน300,000ขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวพี่นุให้ออลลี่10,000
รถคันนี้ใช่ไหมครับซูบารุใช่ไหมครับได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ซูบารุเลกาซี่อยู่ที่300,000ครับ อ๋อขอโทษครับ300,000ราคาขาย398,000ครับ
อันนี้ปีอะไรอะคะ
อันนี้ปี97ครับ
ใช่ครับ
คนแรกก็โหดหน่อยนิดนึงนะแต่ว่าคือเราอะแบบช้า คือคนแรกอะเขาเดินหนีไปเลยนะแบบ ช้าไม่เอาเสีย self แล้วก็แบบเศร้าๆหน่อยนิดนึง
พี่เขาว่าไง
เขาบอกว่าลิช้า
อ้าว แล้ว ทำไงเนี่ย แล้วลี่ได้ของเขาไว้ไหม
ไม่ได้ขอยากอะ ยากกว่าที่คิดอะ
รถวีออสคันนี้กุญแจดอกไหนออลี่ตอบได้ไหม นั่นมันเอาติส
อ๋อรอ
เห็นป่ะเนี่ยออลี่รถเราเนี่ยกุญแจดอกไหนออลี่ยังไม่รู้เลยเราต้องพร้อมที่จะตอบลูกค้าว่ารถเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่จัดไฟแนนซ์ยังไงดาวเท่าไหร่ข้อมูลตรงเนี้ย ที่พี่ให้ออลี่ไปเนี่ยออลี่ต้องไปศึกษาแล้วก็นั่งดู
ครับสวัสดีครับ
น้องคันนี้ปีอะไรครับเนี่ย
ปี วีออสใช่ไหมครับ สีดำแป๊บนึงนะสักครู่นะครับขอเช็ครายละเอียดนิดนึง แต่คนที่สองก็ ปัญหาเดียวกันแหละคือผมก็ช้าไม่รู้ข้อมูลไม่อะไรเลยแล้วก็แต่เขาก็ให้โอกาสแบบไปหามาแล้วก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนแรกไม่ได้รอเข้าใจป่ะเขาไปเลย ใช่ใช่ครับ ขออภัยด้วยนะครับ คนที่สามก็เฉยๆอ่ะไม่อะไรมากมายก็มันได้ประสบการณ์จากไอ้คันสองคันแล้วไง ก็พอได้อยู่
แล้วก็จะไปล้างด้วย
ไปนานปะ
เฝ้าร้านหน่อย
ด้วยความหวังดีออลลี่อยากช่วยเบาแรงพี่นุจึงอาสาเอารถที่ลูกค้ากำลังจะมาดูออกไปตรวจสภาพแทนแต่ด้วยความไม่คุ้นชินกับถนนเมืองไทยจึงทำให้ออลลี่หลงทาง
2 ชั่วโมง ผมว่าผมโดนแน่นอน ฮัลโหล
ฮัลโหลออลลี่ถึงไหนแล้วครับ ใกล้เสร็จยังพอดีเมื่อกี้ลูกค้าเขาเข้ามาดูรถแล้วรถก็ยังไม่มาเลยไหนออลลี่บอกออลลี่ไปแค่นี้ไปแป๊บเดียวตอนนี้ออลลี่อยู่ไหนแล้วครับ รถทำเสร็จหรือยัง
นี่ยังไม่ได้เข้าไปเลยดิ
เดี๋ยวลูกค้าจะเข้ามาแล้วออลลี่เอางี้ดีกว่าออลลี่เอารถกลับมาที่ร้านดีกว่าเดี๋ยวพี่นุจัดการเองถ้าแค่นี้ออลลี่ทำไม่ได้ก็ พี่นุไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
โดนลูกค้าด่า ผมก็มาโดนด่าอีกทีจากพี่นุ เพราะว่าเขาเองก็เสียงาน เขาก็เสียลูกค้าไป แต่พี่นุเขาได้บอกมาว่าการทำธุรกิจอะ อยู่ต้องตั้งใจอยู่ต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง จากบนถึงล่าง ก็ทำให้ผมกลับไปคิดว่า มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เห็นพ่อกับแม่เขาทำกันทุกๆวันนี้ ก็สุดท้ายนะครับก็ต้องมาพึ่ง ของรักของผมเลยนะผมคิดว่ามันเป็นทางเดียวที่น่าจะช่วยผมได้ในตอนนี้นะตอนนี้แล้วก็คือในใจก็ไม่อยากจะไปพึ่งกับสิ่งนั้น แต่ว่า มันคงเป็นทางเดียวที่ช่วยผมได้ตอนนี้ครับ
หลังจากที่ไปเจอทำเลที่ถูกใจแล้วนะครับก็นำมาสู่ปัญหาอันต่อไปก็คือเรื่องของเงินลงทุนนั่นเองนะครับผมถึงขั้นไปทำงานเต้นรถเพื่อหาเงินเพิ่มนะฮะแล้วก็เมื่อกี้หยิบกีตาร์ขึ้นมาถ้าให้เดานี่คือกำลังบอกลาคนรักแล้วล่ะเออ
อืม
จะขายแล้วล่ะ
<laughs> จะขายแล้วล่ะ
ตั้งใจ
จำ
นะฮะ
จะขายละ
นำหรือขายก็ไม่รู้
ไม่รู้แต่ว่าคือต้องเอากีตาร์ที่ตัวเองมีแล้วดูท่าทางรักมากนะ
<chuckles> ครับ
เอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินมาลงทุนตรงนี้
อืม
แต่เอกก็มองว่าเขาก็มีความมุ่งมั่นนะคะถ้าเด็กสักคนหนึ่งเขาอายุไม่ได้เยอะเท่าไหร่แล้วเขา
น่าชื่นชม ครับผม
มีความคิดที่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการ
อา
ครับ
แล้วยอมสละทรัพย์สินที่เขารักอ่ะเอ๊ะว่าเขาก็มีใจสู้ประมาณหนึ่งนะ
ถูก
คุณทวีครับพอเราลงทุนนะฮะอธิบายเรื่องการเงินให้ฟังหน่อยเราต้องคิดเรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับเงิน
ภายใต้เงิน200,000ที่เป็นเงินเก็บเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันต้องแบ่งอย่างที่คุณเอ๊พูดถูกเลยก็คือว่ามันจะต้องมีเงินทุนหมุนเวียนส่วนหนึ่งและเงินที่เอาไปลงอยู่ในการตกแต่งร้านซื้อของเข้าร้านส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเงินจำนวนนี้มันไม่เพียงพอหรือเราใช้ผิดนะฮะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรมากเกินไปก็จะขาดเงินของอีกก้อนหนึ่ง
อ่า ครับ ครับ อืม อ๋อมันต้องสร้างสมดุลระหว่างสองอย่าง
ต้องสร้างสมดุลเราต้องรู้ว่าอะไรควรจะต้องใช้เวลาไหนและจำนวนเท่าไหร่ที่เหมาะสม
อ่า แล้วประสบการณ์จริงคุณเอะล่ะฮะมันวุ่นวายมันโหดขนาดไหนครับกับการทำอย่างนี้
ถ้าในเรื่องของเงินลงทุนและเงินหมุนเวียนเนี่ยต้องบอกว่าเอ๊ะโชคดีค่ะคืออย่างน้อยเรามี
ครับ
partner ด้วยแล้วก็พอ ลงทุนเนี่ยเราโตแบบช้าๆคือเราทำทีละหนึ่งร้านอ่ะลงทุนดูซิ
อืม
ว่าเป็นยังไงอย่างพารากอนเนี่ยเปิดไป3วันแล้วขายดีมากเรา
อืมครับ
อืม
ก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องเงินหมุนเวียนมันก็มีเงินเข้ามาหมุนกับเราตลอดก็เลยไม่ได้มีปัญหาในเรื่องตรงนี้เท่าไหร่ค่ะ
อืมเทปนี้นะครับเปิดมาด้วยมีแรงใจมากกว่าปกตินะฮะแต่ว่าตอนนี้เริ่มรู้สึกไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะฮะเริ่มท้อใจแล้ว
ใช่
คนทำธุรกิจที่ไม่ประสบความสำเร็จเอว่าส่วนมากเลยนะคะมาจากการบริหารจัดการที่ไม่เป็นอย่างที่บอกคือการเรื่องการเงินเนี่ยสำคัญที่สุดเลยอะคือถ้าแบ่งสรรไม่เป็นจัดการไม่เป็นยังไงก็เจ๊ง
ครับ อืม ครับผม นี่คือจุดที่ความรู้และประสบการณ์ที่เราเน้นนักเน้นหนานะฮะเข้ามามีส่วนร่วมและก็มีประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับผมเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันต่อครับว่าน้องออลลี่ของเราจะไปถึงจุดไหนต่อไปและจะตัดสินใจทำอะไรต่อไปครับผมกับกีตาร์ตัวแสนรักของเขากับรายการ The Expert ปรากฏการณ์ปลุกฝันครับ
The Expert ปลุกฝัน